นี่ การเอาไฟในแกนclass d มาใช้ เป็น ไฟ bias ตัวเอง อันนี้ตอน2นะ ตอนแรกเราได้ไฟเท่านี้แล้วนะ ประมาณนี้1,600รอบ7รอบเนี่ยลองเอา คราวนี้เราเอาไฟเนี่ยมาใส่ regulate 12 โวลต์อันนี้เทียบไฟลบนะ ไปจ่าย bias ตอนสตาร์ทนี่เราใช้ตรง ground เนี่ยเป็นไฟเทียบกับลบเป็นบวกนะ ผ่าน diode และผ่าน 4.7K นะ พอเปิดเครื่องไฟนี่มาก่อน พอสตาร์ทออกก็จะมีไฟจาก หม้อแปลงเนี่ย วิ่งมาเสริม แล้วออกไป bias เนี่ยลองให้ดูแบบนี้นะฮะ อันนี้มันจะเปิดให้ดู วัดมิเตอร์ไว้ เปิด1 2 3อันนี้class d ทำงานแล้วนะเนี่ยไฟ ออกมาจะกดเนี่ย18แล้วก็ลดเหลือ12